お前はもう死んでいる。何？
โอ้มันวิ่งมา
ไปดิครับน้องแฟมลาก่อน ครับสวัสดีผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาทุกท่านทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้นะครับ ไหนครับเนี่ยเหรอครับ
เต้ทีมเขา เนี่ยพอเข้ามามันก็มีประตูครับพอเข้าประตูมันก็ warp เลย
You are now free of harmful bacteria.
ลองมาดูครับลองมาดูครับเนี่ยครับ
อ๋อ
ผมเข้ามันก็ warp ไปตรงกลางห้องเลยอะ
ผม
Protocols.
โอ้ยผมก็เข้านะแต่ไม่ warp โอ้ย warp มาแล้ว warp มาแล้วแล้วเราเราเราต้องไปไหนต่อครับ
เฮ้ยแดดยังไงอะ อ๋อ
แล้วถ้าเราจะเคลียร์เกมนี้ได้ครับ
หาทางออกครับ
ต้องหาทางออกครับ
วิ่งยังไงครับน้องแฟม
กด control ครับ วิ่งแล้วกด control ครับ
วิ่งแล้วก็กด control
หรือกด C ก็ได้ครับ
อุ้ยเอ้ยเจอบันไดครับ
บันได
อุ้ยอุ้ยผีผี
เจอครับ นั่นนะครับบันไดครับผมไปแล้วครับปั๊บบันไดวู้ฮู้ผมรอด หุยไม่มีอะไรเลยครับบันได
ผมมากับเพื่อนอีกคนนึง
ผีวิ่งไวมากเลย
ผี jump scare แบบนุ่มนิ่มมากเลยครับ จึ๊บ ไปไหนกันมาครับ จึ๊บ
นี่เลยทุกคน
มันมีทางออกจริงไหมเนี่ย
มันหลอกให้เราโดนฆ่าตายในนี้หรือเปล่าครับ
มันคงไม่มีทางออกครับแบบ
มีมีมีทางมีทางออกครับ ผมเคยเห็นอยู่แต่ว่า เราไม่รู้ว่าไปทางไหนแค่นั้นเอง
มันเคยมีแมปหนึ่งค่ะที่เป็นคนไทยสร้างมันมีกำแพงทะลุได้ด้วยอะ พอคุณแดดได้คุณจะแดดอย่างสบายใจ
เอ้าผมเจออะไรแวบๆทางนี้ครับทางนี้ครับ ทางนี้มีผีครับไม่ใช่ทางออก
เปิดหัวลำโพงเวอร์ชัน จิมิจิบิ
มันไม่น่าจะเห็นผมหรอกครับทุกคนแต่ผมจะแอบไว้ก่อนนะ
<laughs> มันยืนนิ่งๆเลยครับ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้มันวิ่งมา
ไปดิครับน้องแฟมลาก่อน ขอไปก่อนนะครับน้องแฟม ทางเนี้ยผมว่ามันไฟมันสว่างสว่างติดๆแต่มันน่าจะมีอุ้ยนี่ไงนี่ไงทางออก
เห็นศพ เห็นศพ เห็นศพมันฆาตกรรมต่อหน้าต่อตาเลยครับ
How just don't move stay still ไม่รู้แหละกูจะไปทางนี้แหละ
เฮ้ยเจอแสงสว่าง
มามาตรงแสงสว่างครับตรงไหนที่มันมีแสงแวบๆอ่ะ
อู้ ผมเจอตรงที่มันมีป้าย เอส พี พี ตรงนี้แหละครับที่ผมตายตอนแรกที่เข้ามาเลย อุ้ยโจ๊ะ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 
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเป็นไงล่ะกูล็อกหลบแบบดิจิตอลอุ้ยพี่พี่หลงทางใหญ่เลยครับทีนี้
จอมาแล้ว
อยู่ไหนกันแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยู่ไหน
เอ็ม
อยู่จุดเดียวกันกับผมนะครับแต่มันหายไปแล้วโอ้เอื้อ
อ่า เจอทางลงครับอ่าผมเจอใครไม่รู้ครับ
รวมๆและกาหลง
อ่าอ่าผมรู้แล้วเทคนิคในการหาทางออกของเกมนี้นะครับก็คือ เราต้องหาจุดที่มันแปลกประหลาดเช่นถ้าเกิดเราอยู่ในแสงสว่างเราต้องวิ่งหาความมืดครับ ถ้าเราอยู่ในจุดมืดปุ๊บเราวิ่งหาทางสว่างเลยครับ ผมมาอยู่ทางไม้แล้วครับทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่เดิมครับหลงอยู่เลยครับ
โอ้ไม่นะ
ผมก็หลงทางครับ
มันต้องมีกำแพงทะลุได้ชัวร์
ไม่มีไม่มีไม่มี เน้นเน้นเน้นเดินหาไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเกิดเจอจุดที่มันสว่างอย่างเงี้ย
ๆเจอแล้วครับโอ้พร้อมกับผีครับแล้วลงไปไหนครับเอือจะตายแล้วครับจะตายแล้วตายแล้วครับ
กดกิ้งหนีครับกดกิ้งหนี
แล้วก็ตายครับ
เป็นไรครับทุกคนผมจะเอาชีวิตรอดแทนทุกคนเอง
ผีหลอย กลับมาที่เดิมแล้ววิ่งตั้งนาน
What เฮ้ยเว้ยเว้ยทางนี้มาได้ถ้ามันมีประตูอะ ลงมาได้เลยนะครับถ้าเจอประตูเข้ามาได้เลยนะ
ผมกลับมาที่เดิมแล้ว เออลุกแบบเท่ๆนี่ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
อะไรวะเนี่ย ไป exit กูเห็นแขนผีแล้ว
เจอบันไดอ่ะ นั่นแหละครับตรงบันไดแหละครับจุดที่ หลายๆคนเอือ
ไม่นะผมโดนผีไล่
มันไม่เห็นไงนี่มันทางมันงงไปหมดเว้ยแล้วช่วงผีมาคนก็แตกคือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โดนผีไล่แล้ว
แรกเรามาทางบันไดไม่ใช่เหรอแล้วผมก็ขึ้นไป
ไม่
เอ๋
โดนผีไล่ครับช่วยด้วยโอ้
มันงง
my god โอ้
วิ่งครับวิ่งแล้วครับวิ่ง
เล่นด้วยเกมเซนส์อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ผี โอ้ยผีมาผมจะตาย
เอ้าเฮียจบ
อ่ะ
ฮะ
ที่เล่นจบแล้วครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดดูไลฟ์พี่มันเป็นยังไงอะ
อ้าว จริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
จบมันเป็นยังไงครับเนี่ย
โอ้โห เร็วไปไหมครับเนี่ย
วู้ฮู้
จบแล้วครับ The Backroom
ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย อุ้ยแล้วผมโผล่มาตรงกลางไร่เนี่ยครับ
มีคนเล่นจบจริงด้วยอ่ะ
แล้วต้องทำไงต่อครับ
ไม่รู้ครับผมก็ไม่เคยจบเหมือนกัน
เหมือนจะจบแล้วครับไม่มีอะไร เลย
Return to main game มันต้องมีของให้เราเก็บสักอย่างสิ
จบแบบฟุกๆ เป็นไปได้ครับทุกคน
เอาเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนเนี้ยมันก็มีรางวัลให้กูแล้วนะกูเล่นเกมมึงจบอ่ะ